สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ให้ความสนใจในการทำคลิปนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าภาษาไม่แข็งแรงค่ะ เอาละค่ะ เราไปต่อหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 10 Waarvoor waarschuwt dit bord นั่นคือเขาถามว่าบอร์ดนี้เตือนเกี่ยวกับอะไรนะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดนี้เตือนเกี่ยวกับอะไรนะคะ ระหว่าง ข้อ A Verkeersdrempels ข้อ B Werk in uitvoering ข้อ C Slecht wegdek เพื่อนๆคิดว่า ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ระหว่างข้อ A ข้อ B หรือข้อ C ลองอ่านดูนะคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ Slecht wegdek นั่นหมายความว่า ป้ายนี้เป็นป้ายเตือน เกี่ยวกับถนนไม่ดีนะคะ เกี่ยวกับถนนไม่ดี ให้ระวังเรื่องความเร็วนะคะ หรือว่าให้ลดความเร็วนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนี้เราจะไปดูนะคะ ความแตกต่างระหว่าง 3 บอร์ดนี้นะคะ เราจะไปทวนกันทั้ง 3 บอร์ดเลยนะคะ บอร์ดแรก Slecht wegdek นะคะ ก็คือบอร์ดนี้นี่เองนะคะ บอร์ดต่อไป Werk in uitvoering นะคะ Werk in uitvoering นะคะ นั่นก็คือเป็นบอร์ดที่บอกว่าข้างหน้ามีการก่อสร้างนะคะ และก็บอร์ดต่อไปนะคะ Verkeersdrempel นะคะ บอร์ดนี้เรียกง่ายๆก็คือลูกระนาดนั่นเองนะคะ ก็คือลูกระนาดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับข้อนี้เพื่อนๆพี่ๆก็ได้เห็นความแตกต่างของบอร์ดทั้ง 3 บอร์ดไปแล้วนะคะ ได้เห็นความแตกต่างของบอร์ดทั้ง 3 บอร์ดไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีในการสอบนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ